สำหรับบ้านหนองเผือกนะครับเป็นหมู่บ้านขนาดกลาง หกสิบเจ็ด หลังคาประชากรก็ สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน พื้นที่ทำกินของบ้านหนองเผือกก็ห้าร้อยสิบห้าไร่นะครับ อาชีพหลักของบ้านหนองเผือกก็คือเฮ็ดนาปีละเทื่ออาชีพเสริมบ้านหนองเผือกก็คือค้าขายปลูกผักจำหน่ายนะครับ แต่ก่อนในบ้านหนองเผือกนะครับก่อนที่ผมสิเข้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ติดการพนันติดยาเสพติดติดหนี้นอกระบบ เป็นหมู่บ้านที่ขาดการบริหารจัดการขาดการวางแผน เป็นหมู่บ้านที่สกปรกนะครับ ถนนเข้ามาบ้านก็ลำบาก นะครับรั้วในหมู่บ้านยังบ่มีเลยนะครับ แนวเขตบ่ชัดเจน พอผมเข้ามาเป็นหมู่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เลยต้อง มาปรับปรุงวางแผนจัดระเบียบหมู่บ้าน นะครับ แนวเขตจัดใหม่ทั้งเบิดนะครับ หลังจากนั้นก็น้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มาประยุกต์ใช้ในการลงชีวิตปลูกพืชผักไว้กินนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ถือว่าเอาภูมิปัญญามาผสมผสานกับเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข บ้านหนองเผือกนะครับ หัวใจสำคัญก็คือการพัฒนาคนก่อน คนใดทำความดีก็คือประชาสัมพันธ์ทางหอใจข่าวชมเชยไป ลูกหลานคือกันนะครับ เป็นการถ่ายทอดยามเช้าก็เชิญชวนลูกหลานทำความสะอาดปัดกวาดถนนหนทางซอยกัน นะครับเพราะผู้เฒ่าผู้แก่นะครับก็สิออกมา ขานรับในการทำคุณงามความดีนะครับแล้วก็กิจกรรมหนึ่งนะครับ เมื่อเขาพัฒนาบ้านสวงมาซอยกันเบิดบ้าน หลังจากพัฒนาทำความสะอาดจัดระเบียบหมู่บ้านแล้ว นะครับก็สิมีการกินข้าวร่วมผ้ากัน ทั้งเบิดหมู่บ้านครับนี่เป็นกิจกรรมจนไปกลายเป็นวัฒนธรรมของบ้านหนองเผือกครับก็สำหรับเรื่องทุนภายนอกเนาะที่หน่วยงานเขามาสนับสนุนจัง การปลูกพืชผักอินทรีย์นะครับ ทางธกสเพิ่นก็สนับสนุนมาอยู่ดอกไป เงิน ล้านละร้อยนะครับเดี๋ยวนี้กลุ่มผลิตผักก็ส่งขายออกตลาด นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีก็ขอบคุณทางหน่วยงานทางธกส ครับก็สำหรับเรื่องอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องบ้านหนองเผือกนะครับ หลากหลายตามความต้องการของแต่ละเฮือนนะครับ ผู้ใดถนัดอะไรก็คือยึด อาชีพนั้นเป็นหลักเพื่อที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับคือจังเขานะครับ เขานี่ก็สิมีเขา ตามหลักวิชาการนะครับ แต่ว่าเขาพื้นบ้านก็สิมีหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็น ข้าวเหนียวเปลือกมังคุดทั้งข้าวเจ้านะครับ ทั้งข้าวไรเบอรี่ทั้งข้าวก่ำ นะครับล้วนแล้วแต่เป็นข้าวอินทรีย์ขายอะไรราคาสูงนะครับ อันนี้ก็โลละร้อยนะครับมื้อนี้ก็โลละ ห้าสิบบาท แล้วก็อาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้ดีตลอดนะครับ ก็คือจังหวด หวดนี่เป็นภูมิปัญญาของ พื้นบ้านของพ่อของแม่ที่พาเฮ็ดมานะครับเฮ็ดกับใบละสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้นะครับ ผลิตบ่ทันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็สิมีลูกมีหลานนะครับสืบทอด องค์ความรู้นี่ไว้เฮ็ดเบิดมือก็ได้ยามมื้อแลงก็เฮ็ดได้นะครับส่งขายเดี๋ยวนี้ก็ใบละร้อยขนาดน้อยแต่ขนาดใหญ่ก็ส่งใบละร้อยยี่สิบ ส่งทางกรุงเทพนี่ส่งรถละหลายนะครับเป็นร้อยเป็นร้อยใบ ครับก็สำหรับนวัตกรรมหรือคำว่า บี ซี จี นะครับบ้านหนองเผือกได้เฮ็ดมาก็หลายปีนะครับก่อนที่นโยบายสิออกมาเกษตรสีเขียวเกษตรหมุนเวียน นะครับบ้านหนองเผือกนี่เฮ็ดมานะครับลักษณะขอยกตัวอย่างนะครับคือจังการปลูกข้าว นะครับเมื่อหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว นะครับฟางก็บ่ได้ถิ่มก็อัดก้อนไว้หรือว่าเก็บไว้เพื่อให้เป็นอาหารสัตว์สัตว์ กินแล้วก็ถ่ายออกมาก็เป็นปุ๋ย นะครับส่วนหนึ่งเราก็เอามาแปรรูปเฮ็ดเห็ดฟางต่อหรือจากเห็ดฟางแล้วก็เอาไปเป็นปุ๋ยปลูกผัก เป็นหมุนเวียนนะครับอันนี้สำหรับเรื่องเรื่องข้าวเรื่องฟาง แล้วก็ลดการ เผาบ้านหนองเผือกสิบ่มีการเผาฟางในนาเลยนะครับเพราะว่ามีระเบียบมีกฎกติการ่วมกันถ้าผู้ใดเผาก็คือทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะว่าหนองเผือกเนี่ยเป็นการผลักดันซอยนโยบายของรัฐ แล้วก็จังปลูกต้นไม้นะครับเป็นการลดโลกร้อน นะครับไม้ใบไม้ เศษไม้เฮาก็มา มาสี นะครับมาสับ แล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก นะครับ ส่วนไม้บอกภาษาบ้านเฮาก็คืองาไม้ ก็มาเฮ็ดเป็นเชื้อเพลิงมาเฮ็ดเป็นฟืน นะครับบ่ได้ถิ่มจักแนวนะครับไม้ทุกชนิดล้วนแล้วแต่เป็นยาเป็นสารอาหารให้กับพืช กับสัตว์ นะครับนั่นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
หลังจากที่เรา ยกระดับนะครับจากชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมามาสู่ชุมชนอุดมสุขนะครับ ทางชุมชนเองก็ มีกิจกรรมหลากหลายนะครับในการที่จะ พัฒนา บ้านหนองเผือกนะครับให้เป็นชุมชนที่อุดมสุขที่ยั่งยืน ก็ถือว่าเป็นบทบาทหนึ่งของธนาคารนะครับที่เข้ามา ให้ชุมชนนี้นะครับ ได้พัฒนาขึ้นโดยชุมชนก็ได้สร้างเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับซึ่งมีการอบรมในเรื่องของหลักสูตรต่างๆศูนย์นี้ก็เป็นศูนย์หลักของทั้งสาขาตลาดวาปีนะครับในอำเภอวาปีปทุมนะครับแล้วก็ทั้งระดับจังหวัดของสนจมหาสารคาม ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่างแล้วก็มีความเข้มแข็งที่น่ายกย่องอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นผู้นำในชุมชนนะครับก็เป็นผู้นำที่เข้มแข็งสามารถที่จะทำให้ชุมชนนะครับได้รับการยอมรับนะครับโดยสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับจาก รางวัลต่างๆนะครับไม่ว่าจะทางส่วนราชการที่มอบให้กับทางชุมชนนะครับหรือจาก เครือข่ายภายนอกนะครับ ซึ่งทางผู้ใหญ่เองก็มีเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะศูนย์ข้าวของมหาสารคามนะครับ ไร่แสนดีนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเครือข่ายเดียวกัน ซึ่งของบ้านหนองเผือกก็สามารถที่จะทำได้ อย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์หนึ่งนะครับที่ทางธกสใช้ในการอบรมในเรื่องของการให้ความรู้ทางการเงิน ให้กับพี่น้องในจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่เป็นเกษตรกรเป็นลูกค้าธกสซึ่งทำให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ได้รับ มาตรฐานแล้วก็มีการยอมรับนะครับในระดับที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ในระดับของชุมชนเองนะครับ การมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชนก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ก็มาทุกรอบนะครับ ในชุมชนก็มีพี่น้องนะครับ ที่จะให้ต้อนรับแล้วก็ สนับสนุนในกิจกรรมของชุมชนนะครับ แล้วก็เด่นๆของชุมชนนะครับ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมการ ปลูกผักอินทรีย์นะครับ การแปรผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นข้าว หางหอกนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตในชุมชน หรือไม่ด้านวัฒนธรรมนะครับ ด้านปราชญ์นะครับ ในเรื่องของการสาน เครื่องจักสานจากไม้ไผ่นะครับ ซึ่งทำให้ มี ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สามารถที่จะนำไปขายสู่ท้องตลาดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุมชนที่น่าจะสนับสนุนแล้วก็สามารถที่จะสร้างความยั่งยืนในเชิงของการพัฒนานะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายในระดับประเทศต่อไปนะครับ